ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีวันนี้อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วชุดสามลองเลือกดูนะครับว่าหนึ่ง สอง สามจะเลือกชุดไหนดีครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็เปิดได้เลยครับสำหรับดวงไพ่คนเกิดชุดที่หนึ่งดวงเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้ถือว่าไปได้สวยอยู่อยู่มากบ้างพอสมควรนะครับ แล้วก็ work อยู่ขอเพียงแค่ ใจเย็นหน่อยครับ แล้วก็อดทนทำงานหนักแล้วก็เป็นคนดีครับแล้วบอก work มากเลยช่วงนี้อาจจะมีช่วงหนักหน่อยนิดครับแต่โดยรวม work มากนะ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนเปิดไพ่ชุดที่สองดวงชะตาเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้ก็ไปได้สวยนะครับ ขอแล้วก็ work พอสมควรครับ แต่เพียงแต่ขอให้ชัดเจนเป้าหมายครับแล้วก็ขยันแล้วก็ balance ตัวเองหน่อยแล้วจะยอดเยี่ยมมากครับ แต่ช่วงนี้ทำงานหนักนิดนึงนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคน เลือกคนที่สามเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้ถือว่าไปได้อยู่นะครับ ค่อนข้างไปได้ดีนะ แต่อาจจะมีเราตำหนินิดนึงแค่นั้นเองครับ โดยรวมก็มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับ แล้วก็ไปได้สวยมีสิ่งที่คุ้มครอง แต่ต้องทำงานหนักอดทนหน่อยบูลลี่หน่อยครับ โดยรวมไปได้สวยนะครับ ขอเพียงแค่อ่อนน้อมถ่อมตนครับ เป็นคนดี แล้วก็อดทนทำงานหนัก แล้วก็อดทนบูลลี่ได้เราจะ work มากนะครับ แต่เสียอย่างเดียวก็หนักทำงานหนักนิดนึง แล้วก็มีแรงบูลลี่หน่อยครับ ก็ ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ ได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชรหมอนี่สวัสดีครับ